ดีกว่ามาดูดู
เฮ้ย
เฮ้ยลุงผมไปดิวนี่มา
เสียงคุณจะครับมาจากเมืองไหนครับ
เสือก
พี่ชาย
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย
มึงห้าวไอ้สัตว์
เอาพิเศษ
ไปพากูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยดิ
แป๊บนึงคนกำลังดูดวง ดูดวงกันดีกว่ามาดูดวง
เฮ้ย
เฮ้ยลุงผมไปดิวนี่มา
เสียงคุณจะครับมาจากเมืองไหนครับ
เสือก
พี่ชาย
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย
มึงห้าวไอ้สัตว์
เอาพิเศษมาวะแต่ลุงลองพูดนี่เชิงเที่ยวโคตรสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
หยอกเล่นดุมนะหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
โอ้รู้ว่า
พากูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวเราแก๊งมาตีกูไอ้เหี้ยตีกูแล้ว
ไอ้เหี้ยก็เหมือนพิเศษไอ้เหี้ย ไรเหี้ยแต่ว่าไปแล้วเธอเรียกกูสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันฟ้องลูกพี่มันแล้วไอ้สัตว์น่ะ จะล่อกูไม่ด่ามันเสือก พากูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดิ
มันเปลี่ยนปีที่นายกได้ก่อนนะครับลุง
ไม่เปลี่ยนกูมีตังค์กูรวยมึงส่งมาดิไอ้เหี้ยกาชาอยู่ที่มึงกู500,000ไอ้เหี้ย มึงกูไม่มีตังค์เปลี่ยนเสื้อผ้าไง
โอเคครับ
ขอตังค์หน่อยตังค์ให้หน่อย ขอตังค์ให้หน่อย
โอเคครับเลขอะไรครับ
เลข กดอะไรวะ
เพจดาวครับมันไม่ต้องเลข เอาแล้วไม่เปลี่ยนเหรอพี่
ครับเมื่อกี้เปิดกล่องมาเดี๋ยว
โอ้แฟชั่นใส่ไม่ได้สักอันเลย อ๋อน่าจะไม่ได้ทำ พี่เซิร์คเราก็ควรจะเปลี่ยนชุดนะพี่
ทำไมวะ
ผมว่า
ทำไมอ่ะ
เวลาเราอยากลงบวกครับพี่
มันต้องเหมือนกันเหรอวะ
ใช่พี่มันต้องแบบตีเดียวกันอะไรเงี้ย
จะบวกอะไรลุงมีแต่หมัดเปล่า
เฮ้ยขึ้นอาวุธแป๊บเดียว แต่งเสร็จละ
ลุงชุดเลขอะไรครับ
ไม่ต้องเสือกใส่ตามกู
เอ้ามันต้องตีเดียวกันนะครับมันถึงจะตีด้วยกันได้ครับ
ต้องใส่ตามกันเหรอ
ใช่สมมุติเนี้ยผมขับไป จุดขายยามันเหมือน
โคตรเหมือนพิเศษอะไอ้เหี้ย
มันเหมือนจุด10ครับใครลงตีก็ได้ครับ
ไม่มึงดูลุงดิเหี้ยโคตรเหมือนพิเศษ
งั้นยังไม่ต้องเหมือนกันก็ได้เดี๋ยวผมไปจุดอื่น
ครับ
แอคอะไรครับ
ผมไม่ได้แอคครับลุง
คิดว่าแอค
ผ่าปะเนี่ย
กลัวโดน กลัวโดน
รอพี่ ว่าน้อง พี่ผ่า พี่ผ่านี่
กูเหมือนด็อกเตอร์ไอน์สไตน์ปะแฟง
เหมือนครับลุง
นี่แหละ ด็อกเตอร์ไอน์สไตน์แห่งยุค
วัยรุ่นครับ พี่เชอร์ มีกล่องซ่อมไหมสักกล่องไหมครับ
มีครับพี่มี
ผมเหมือนด็อกเตอร์ไอน์สไตน์ปะ
รอจัดเลยครับลุง
เหมือนใช่ไหมเหมือนใช่ไหมนี่แหละ IQ 200 ประสาท เฮ้ยโทษที แม็กไปเอากระชา
ได้แล้ว
ไม่ไปแต่งตัว
นี่แหละลุงแต่ง
คือกาชา
เฮ้ยพี่โมลีโอพา
จะให้เนี่ยทำอะไรกับมันได้บ้าง
เอาไปขายลูกละ5 บาท แยกย้ายกันไปคนละไปแสนก็เดี๋ยวเอาตังค์ปกติลูกละ10 บาทใช่ไหมเราก็ได้50,000แล้วไอ้เหี้ย
เอา5 บาท ก็มีแต่ว่าเป็นล้านอ่ะ
ก็ได้คืน250,000ไงเซิร์ฟ
ตังค์ไปสุ่มแลน
ไอ้เหี้ย จะออก Discord ไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรมันชอบค้างอะ เฮ้ยกูออก Discord ไม่ได้ มันเด้งตึงตึงตึงตลอดเลยอะ
ใช่พี่7
แฟมิลี่เปล่าเนี่ย
ประชาชนเนี่ย
ไม่นะพี่มันประชาชนมันเขียน C อะไร